สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำพารามีเซียมกันง่ายๆนะครับ ของที่เราต้องเตรียมนะครับ มีอะไรบ้างคือ 1. นมนะครับ 2. อาหารนะครับ 3. EM 4. ใบผักบุ้ง และ 5. เป็นน้ำเลี้ยงปลาเก่านะครับ 6 แล้วก็กระป๋อง 1.5 ลิตรนะครับ น้ำที่ใช้เลี้ยงปลาเก่านะครับ เราจะสังเกตได้ว่าจะมีพารามีเซียมอยู่ข้างในนะครับ โดยการใช้ไฟฉายส่องจากด้านล่างนะครับ แล้วเราก็จะมองเห็นนะครับ เรามาเริ่มทำพารามีเซียมกันเลยนะครับ อันดับแรกเราก็ใช้น้ำหมักปลาเก่านะครับ เทลงไปในกระป๋องนะครับ 1.5 ลิตร เทจนให้หมดเลยนะครับ พอสังเกตเต็มได้แล้ว ต่อจากนั้นเราก็ใช้ EM นะครับ นี่ EM ใส่ลงไป 1 ฝานะครับ ใส่หมดแล้วครับ 1 ฝา แล้วก็นมนะครับ ประมาณ 1-2 หยดหรือประมาณนี้ก็ได้ครับ กะกะเอานะครับ ประมาณ 2 หยดกะกะเอานะครับ และจากนั้นใบผักบุ้งนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ ใช้นิดเดียวนะครับ ประมาณเนี้ยเท่าปลายนิ้วก้อยนะครับ ประมาณนี้เลยครับ ขยี้ขยี้ขยี้ลงไปครับ จะเกิดการหมักหมมของ และจะทำให้เกิดพารามีเซียมนะครับ ง่ายๆนะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ขยี้ขยี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใช้นี่อาหารเม็ดนะครับ เป็นอาหารไฮเกรดหรืออะไรก็ได้ครับ ที่เป็นอาหารปลานะครับ ไม่ต้องเยอะครับ สัก 3-4-5 เม็ดนะครับ ใส่เข้าไปขยี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ใส่ทั้งเม็ดก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกของเราเลยนะครับ ใส่เข้าไปเลย โอเคนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เมื่อเราเทส่วนผสมทุกอย่างลงไปครบแล้วนะครับ จากนั้นเราก็นำหาภาชนะมาปิดไว้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้พวกกลิ่นมันออกมาแรงนะครับ นี่ก็เป็นวันที่ 3 นะครับ ที่เราทำพารามีเซียมนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีตัวระยิบระยับนะครับ เป็นระยิบแล้วเนี่ย เราก็สามารถนำไปให้ปลาได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็กราบขอขอบคุณมากๆนะครับ